นางเขียวคำโอ้นางเขียวคอมโอ้ยนางเขียวคำ <laughs> นางเขียวคอม สิออกเอ่ยเผยว่าจ่าว่าจังใดพี่น้องเอ้ย เขียวคำโยกกระโสไป จังเป็นมาเสียดายเสื้อพระเจ้าแนว โน โอ้ยน้อพี่บอกให้โทหลอกลวยเห็นหัวพี่ตาย แบกเอาศพมอบอายลงสู่สะเพาสิง เลี้ยงหาแพ้เช่าประมง ทรงพี่ชายเมื่อบาน บ่ต้องการให้ไผกู งูจงอางสา แม้สิตายมรณะตายบ่เสียเลือดไว้ ไหลน้ำจะลอกที ในคำขึ้นเมื่อนี้ได้ตี 4 นาฬิกา ไปสะเดอวน พี่บ่ตายอยู่น้ำนอง ลอยลำของไปน้ำโขง ขั้นไหล ลงน้ำบานเก่า โอ้ยน้อปีส่วนว่าสั่งของเขาน้องที่เป็นผู้เลี้ยง อย่าเตือนคอนให้พี่ไป มีสิ่งไหนลองแต่ไข่ให้ไหลลองไปน้ำคอน ค้อนตะบอกของไทยพวกใส่กันพันไว้ กาบดาบเก็บเล็กไหลนี้ ให้เอาไปพร้อม ความน้องตา อันนี้ ค่าบุญมีพลามา กันบ่ตายจังไปโค มาเอาน้องไปอยู่น้ำวิญญาณนั้นพอให้สัมบ่ให้อยู่กับนังเดียว ความสิ่งเดียวบ่เอาเลยสิมอบไป กับอาย แค่บ่มีคนไท ยเอาวิญญาณของน้อง กับหัวใจ มอบ ให้พี่ ถือว่าเป็นสามีสองวิญญาณมอบไว้นี้เด้อพี่จงรับเอา นางสิตายพร้อมเจ้าคันใจขาดยามใด ให้พี่มาเอานางอย่าสู่ลืมเด้ออาย แพ้พี่ใช้ไปถึงบ้าน พวงดาวโจร จังพอ ดาวบูสางกายาขึ้น ดาวสั่งอย่าอวยทาง ทั้งดาวสองพี่น้องกายาสองมองตาม ฝูงดาราดาวเพชรให้เหมือนมนจนสิ้น ตกฟาดดินของอายใช้คงแม่น้ำโขง ฟาดแม่น้ำ โขง ให้น้ำเมื่อนอแปดดาน ไปถึงบ้าน จังคอย จังคอย ดอกพี่ วันนี้นางเขียวความกระไดลองลอยแพเท้าสีขวด ไปกลับไปบ้านเก่าเมืองหลังถือเราเล็กตำกุล เอาสรุปย่อๆเอาเป็นพ่อกันใส่ <laughs> พ่อได้ฟังเป็นก่อนสูกเนาะค่ะสูกสันลำพันธ์ ตั้งแต่สมัยนางเอกเก่า <laughs> เอาบริเท้าสีโคตรใครอือลืออยู่ใครกับใครแต่ทองเนาะ
สีโคตรเอ่ย พอเมาสาดคอม เมียมิงไปทางเขา เอาเฮาลงนาวา ลองเลือนสิไกลแล้ว ตายบ่ตายต้องลาแล้ว หนังสามเจง จัง บ่อยู่ เมียเคยเป็นผู้ เมียเคยเป็นผัว สั่งวางอายลองนี่นางเอ๋ย หากกันหลาย สั่งมาตายอยู่นี่อยู่ในเพ ลองน้ำทาง เมีย เลยวาง งอมอาย ลอยน้ำน้ำ แม่นบ่หวน นี่น้อง ผู้หญิงหลายใจ ผู้หญิงสับรัก อุตส่าห์เชื่อใจไว้วางใจ เป็นหยังก็เหตุกับพี่ได้จังสี่
ไอ้สีโคตร
ไอ้คนขาพี่ได้จังใด
เขียวของบ่ได้ตั้งใจไอ้สีโคตร
เอาเหลามาทำพี่ได้จังไหนเหตุได้จังไหน
อันนี้
ไหนบอกว่าพี่สีโคตร
เขียวของบ่รู้คือกันพี่สีโคตร อภัยให้เขียวของด้วยเด้อไอ้สี
ข้าขอสาปขอแซงพวกเจ้า ต่อไป อย่าได้มีความสุขความเจริญขออย่าให้มีเหตุหยังว่าขึ้นพวกเจ้าทำลายข้าคนที่หวังดีต่อพวกเจ้า ขอให้เมืองนี้จงล่มจงจมต่อไปเหตุหยังว่าขึ้นว่าเกิน ข้าไปละ ตายตามดวง
สีโคตร เขียวของขอโทษไอ้สีโคตร ว่าแล้วสีโคตร ก็ได้ล่องลอยแพ กลับไปบ้านเก่าเมืองหลัง ก็ได้สิ้นใจตาย ด้วยเหลาเหล็กที่เขาวางแผนแต่งกลย่นย่าน เพราะว่าท้าวสีโคตรเป็นคนเก่งกาจมีวิชาอาคม มีเหลาเหล็กมีเขาทั้งทวารหนักเท่านั้นจึงสิตายได้ ผู้รู้ความลับก็คือนางเขียวค่อม ได้เอาคำเว้าคำจา ของท้าวสีโคตรไปเว้าสู่พ่อสู่อายฟัง บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดเหลาเหล็ก ไว้เวลาท้าวสีโคตรเข้าสวงทาย กับลั่นใส่ทวารหนักก็เลยได้สิ้นใจตาย ลำเรื่องท้าวสีโคตรพันตะบองเป็นตำนานประวัติของท้าวสีโคตรนะคะ แล้วพระเอกเก่านางเอกเก่ามันเราอย่าลืม คันบ่เว้าความเก่ามันก็เราก็ลืมนะคะตั้งแต่ก่อนพระเอกกะ หุ่นบางลางเพี้ยว นางเอกกะหุ่นบางลางเพี้ยว ก็ด้วยกายสังขารของคนบ่เที่ยงบ่แน่นอนเนาะค่ะตอนนี้อาจจะสดสวยงดงามนะคะผู้เกิดใหม่ในรุ่น ค่ะแต่ว่าเฮาได้นำเอาก่อนลองก่อนล่ำที่เฮาเคยผ่านมานะคะมาล่ำให้อีพ่ออีแม่ให้ FC ให้ลูกให้หลานที่กำลังติดตามอยู่อยากนำเอาก่อนล่ำ ไปฟื้นฟูใหม่หรือว่าเอาไปล่ำนะคะทางด้านหน้าเวทีจังซี่นะคะได้ ค่ะเป็นตัวอย่างบางตอนก็คือ ตั้งแต่ก่อนกับบ่หุ่นบางปานนี้ดอกแม่ครู <laughs> ค่ะก็มีแต่ใจนะคะมีใจรัก ในเสียงเพลงเสียงล่ำ วัฒนธรรมไทยของอีสานของเฮาจะลงไว้นะคะลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นหมอแคนก็คือกันหมอแคนก็คืออาจารย์มนตรีนะคะวงละครนะคะเพิ่นเป็นผู้นะคะค่ะเป็นอาจารย์
กินนมคนหมอแค้นกินนมคน
<laughs> หมอแคนแล้วบ่กินอย่างอื่นแล้วกินได้แต่นม <laughs> เพราะว่ารักษาสุขภาพนะคะ เพิ่นบ่กินเพิ่นกินได้แต่นมแม่ครูคือกันกินแต่นม เบิ่งแต่ผู้หุ่นบางร่างเพียวขึ้นหลายกิโลที่ได้กินนมบ่แม่นอย่างอื่นได้ FC เพิ่นส่งมาให้ <laughs> รักษาสุขภาพเพิ่นว่าเฒ่าแล้วว่าซั่นว่าปีหน้าสิเฒ่าอีกเด้แม่ครู สิเฒ่าอีกปีหนึ่งเดือนวันที่6มกรานะคะวันที่6มกรา พุ่นละปีหน้าพุ่นละ
เอาสีโคตรร้องเพลงสั่งเมียอยู่แพ้
ค่ะ อัน
สีโคตรสิร้องเพลงสั่งคุณแพ้ก่อนตาย
อาซีโคสิร้องเพลง เอาก่อน
ข้าทนโศกตรมระทมมองไม่ สีโคตรเอ๋ยสิ้นลมหายใจ ลาลาไป อยู่ในโลกเอ๋ย เมียฮักเมียแก้ว จากแล้วบ่มีวันคืน